กุ๊บกิ๊บบี้กรี๊ดคอแทบแตกเมื่อน้องเป่าเปาโชว์เต้นครั้งแรกฉายแววแต่เด็ก เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ทั้งน่ารักและเก่งมากความสามารถตั้งแต่เด็กๆสำหรับน้องเป่าเปา ลูกสาวคนโตของบี้ทัศภาคกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เรียนก็ดีกิจกรรมก็เด่นจริงๆค่ะ ที่นอกจากเล่นเปียโนเก่งแล้วก็เต้นเก่งด้วยที่ล่าสุดน้องเป่าเปาได้มีโอกาสถูกเลือกไปลงเต้นพักครึ่งการแข่งขันกีฬา โดยสาวกุ๊บกิ๊บได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท จี จี กั๊บกิ๊บ สิบห้า บอกว่า ดอกจัน Half Time Show Homecoming Basketball Game at School Fan Cam by her daddy เด็กหัวล้านหน้ากลมในวันนั้น สู้นักเต้นพักครึ่งการแข่งขันกีฬาในวันนี้โชว์เต้นจริงจังครั้งแรกของพี่เปาป๊ากับมากรี๊ดจนคอจะแตกไม่คิดว่าลูกจะกล้าทำเอ็นดูมาก ปลองานรอรอสนุกมากเด็กในรอรอช่วยกันจัดการใครถนัดด้านไหนสนใจด้านไหนก็ช่วยกันทำแบ่งหน้าที่ เปามีรุ่นพี่สอนเต้นให้โดยลงคลาสเรียนฟรีกับรุ่นพี่ทุกอาทิตย์ รุ่นพี่ช่วยฝึกสอนจัดการเตรียมงานให้น้องๆพาน้องโชว์และจะมีโชว์ในงานต่างๆกันอีกเรื่อยๆดีมาก รุ่นพี่รุ่นน้องสนิทกันได้ลองทำหลายๆอย่างแบบจริงๆ support กันดีมาก เปาถึงกับอายปากว่าวันนี้สนุกจริงๆเด็กๆน่ารักมาก เจ๋งดีเห็นละอยากกลับไปมีโอกาสได้เรียนแบบนี้บ้างฉันจะเป็นสาวเมกาเต้นสะบัดเลย ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่ามกลางคนบันเทิงและพี่ๆแฟนคลับชมความเก่งความน่ารักของน้องเป่าเปาจำนวนมาก